ชมรมผู้ประกอบการนะคะ เป็นประธานชมรมผู้ประกอบการค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะอ่ะตอนนี้นะคะ ขออนุญาตเชิญทุกท่าน เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยทุกท่านนะคะ
สวัสดีภูเรือ และนี่คือ วัดป่าห้วยลาด สวัสดี ตอนนี้กำลังไปจุด checkpoint สภาพ ตึง ตึง ถึงไหนไม่รู้ ถึงแล้ว นี่คือทางที่เรามา อีกนิดเดียวค่ะ นิดเดียวจริงๆ เก่งมาก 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 ใกล้เข้าเส้นชัยแล้วค่ะ อีก1 กิโล เย้
อันนั้นจะเป็นอันดับที่ 5 นะคะส่วนอันดับที่
finisher เก่งมากเก่งมาก
4 รับไปแล้วนะคะ ต่อไปจะ